สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทำผัดกะเพราคั่วแห้งนะครับ กะเพราหมูสับนะครับ มาถึงก็ทอดไข่ดาวก่อนเลยนะครับ อู้ ไข่แตกนะครับ พอไข่ดาวสุกได้ตีนะครับ เราก็มาตำหอมกระเทียมนะครับ ใส่พริกแดงจินดานะครับ แล้วก็พริกแห้งด้วยนะครับ ผมบ่มักเผ็ดนะครับ เลยใส่น้อยเดียวนะครับ เนี่ยครับ โขลกให้มันละเอียดเหมาะๆนะครับ แล้วไปคั่วให้หอมๆนะครับ ครับ พอ คั่วหอมออกเหลืองๆนะครับ ก็โจนหมูสับเข้าใส่เลยครับ หมูสับนี่ผม กี่กรัมบ่รู้นะครับ ผมซื้อมา40 บาทนะครับ ครับ ไว้กินคนเดียวครับ นี่ครับ ผัดไปเลยครับ พอผัดหมูหมอกขาวๆนะครับ เราก็ใส่น้ำมันหอยไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำนะครับ แล้วก็รสดีนะครับ ใส่ตามใจชอบเลยนะครับ น้ำมันหอยผมหนักไปหน่อยครับ วิดเกมเลยครับ แล้วก็ผัดต่อนะครับ ผัดให้มันเข้ากันนะครับ นี่ครับ สีน่ากินขนาดนะครับ นี่ครับ แล้วก็เหยาะน้ำปลาตรงกระทะเลยนะครับ ให้มันหอมๆ นะครับ นี่ผมก็ดูคลิปเขามานะ เขาเยียะกั๋นตี้นะครับ เพราะว่ามันยังหอมน้ำปลาขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราใส่พริกไทยไปเลยนะครับ คนต่อครับผม นี่ครับ ใบกะเพราครับ เฮาบีบขยำขยำไปนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมของใบกะเพรามากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ครับ แล้วเอาลงตรงกระทะ มันโดนความร้อนโดยตรงเลยครับ บีบต่อครับ นี่ครับ บ่ฮู้ว่าจะหอมแต๊ก่อนะครับ นี่ อันนี้ผมก็ดูในคลิปมาเหมือนกั๋นครับผม เนี่ย ตวยเขาหมดเนี่ยเนาะ นี่ครับ พอใส่ใบกะเพราไปแล้วนะ หอมขึ้นขนาดนะครับ นี่ครับ หอมแตงหูดังเลยนะครับ นี่ สีหม้อเลยนะครับ นี่ น่ากินนะครับ พอใบกะเพรามันหยอบๆ ก็ปอแล้วครับ นี่ครับ ก็เป๋นอันเสร็จพิธีนะครับ หอมขนาดนะครับ นี่ เยี่ยมยากำนะครับ นี่ครับ เตรียมเสด็จใส่จานครับผม นี่ครับ เทใส่จานแล้วนะครับ วันนี้บ่กิ๋นโชว์นะครับ ขี้คร้านนะครับ นี่ครับ กะเพราคั่วเข้มของแต๊ครับผมนี่ บ่ต้องมีถั่วฝักยาว บ่ต้องมีหอมหัวใหญ่หยังนะครับ เนื้อเน้นๆ ครับผม นี่ครับ โอ้ หันคลิปแล้วอยากกลับไปเยียะกิ๋นครับนี่ นี่ครับ หมุนโชว์อย่ากำนะครับ นี่ครับ บ่ต้องใส่น้ำปลาเพิ่มแล้วนะครับ เพราะมันหวิดเค็มนะครับ กิ๋นโชว์นี่เลยนะครับ เอา ตักยากแต๊ นี่ครับ หนึ่งคำใหญ่ๆ นะครับ เนื้อแน่นๆ ครับผม อื้อหือ อร่อยนะครับ ครับ ใดก็ฝากกดติดตามหื้อตวยนะครับ ขอบคุณครับ